ครับพี่ๆทุกท่านครับ มีมิตซู TL-26 หลุดมา1ตัวนะครับก็คือตัวนี้เป็นหางแยก2ท่อนนั่นเองนะครับ คือวันนั้นเนี่ยมีพี่ท่านหนึ่งเขาจองบอกเขาสนใจนะครับแต่พอ แจ้งเข้าไปว่าเสร็จแล้วนะเขาก็เลยบอกว่า ไม่เป็นไรเอาตัวอื่นละกันนะครับตัวนี้นะตัวนี้ 3,800 ราคาเท่ากับ หางปกติด้วยนะครับแต่ตัวนี้พิเศษตรงที่เราใส่ multifunction ให้เห็นไหมครับ multifunction ก็คือมันจะรวมทุกอย่างไว้ตรงนี้สวิตช์ดับคันเร่งตัวปรับระดับ คันเร่งนะครับ อันนี้มีไว้ทำอะไรบางท่านเข้าใจว่าเป็นโช้คนะไม่ใช่นะครับอันนี้คือปรับระดับคันเร่งนะครับคือบางท่านเนี่ยชอบแบบกำสุดใหม่ สมมุติว่าเราลงมาล่างกำสุดเนี่ยมันจะเป็น 100% นะครับเครื่องมันก็จะแรงเกินไปก็ดันขึ้นมาสัก 50% แล้วก็กำก็ได้แล้วแต่นะครับ นี่นะลานเบานะครับ TL-26 เก่าญี่ปุ่นหางก็มาจากญี่ปุ่นนะครับ เป็น2ท่อนนะครับคลายน็อตตัวนี้แล้วดึงสลักออกปุ๊บหางหลุดแยกออกจากกันนั่นหมายว่าใส่ท้ายรถเก๋งได้นะครับ ลองดูหัวหางแยกนะครับสตาร์ทดูหน่อยครับ ปั๊มแยกน้ำมันเอาโช้คขึ้น นะครับ กำคันเร่งนิดนึงแล้วก็ดึงลานดึงเบานะตัวนี้ถังใหญ่นะครับ ถังใหญ่ใหญ่กว่าปกตินะครับ โช้คลงวอร์มเครื่องหน่อย เบิ้ลหน่อยนะครับเดี๋ยวให้รอบเครื่องมันติดมือก่อนแล้วค่อยไปใช้ เร่งเลยครับพี่ทีเร่งเลย ประมาณนี้อันนี้ไป test ตัดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ไป test ตัดมาเรียบร้อยแล้ว26น้ำหนักก็อยู่ประมาณ5โลนะครับ5กิโลเพราะปกติถ้าเป็นรุ่นอื่นนี่มัน4โล8หางท่อนเดียว4โล8แต่ตัวนี้ก้านจะโตขึ้นเป็น26มิลนะครับหัวเกียร์ใหญ่ขึ้นนะครับใส่เพิ่มแฮนด์ multifunction ให้นะครับ น้ำหนักก็อยู่ประมาณนี้รวมใบมีดรวมอะไรแล้วก็ถือว่ายังอยู่ในไซส์เบานะครับ3,800รวมส่งนะครับแบบ โอนเงินปลายทาง3ปลายทางบวก400เอ้ย200เป็น 4,000 นะครับดึงอีกทีนะครับเพื่อเป็นสิริมงคลครับ เห็นไหมเร่งหน่อยครับเร่งหน่อยครับเบิ้ลเบิ้ลเร่งหน่อยครับ โอเคอันนี้ก็แยกได้ เผื่อพี่ๆเอาหัวเครื่องไปชน เพื่อเอาไปชนกับปั๊มไปชนอะไรเงี้ยถังจะใหญ่พิเศษนะครับถังใหญ่พิเศษเลยนะครับ นี่ของ TL-26 จากประเทศญี่ปุ่นครับทำเครื่องให้แล้วตัววาล์วนี่ก็ เป็นตัวระบายถังนะครับเพื่อที่เราจะให้ลูกค้าได้ตัดได้ต่อเนื่อง มากขึ้นเราก็เลยฝังวาล์วไว้ให้อีกชุดหนึ่งจริงๆมันก็จะเหน็บอยู่ตรงนี้แหละแต่ปล่อยฟรีไปอย่างงี้ก็ได้ไม่เป็นไรนะครับ ใครที่ชื่นชอบนะครับของแถมมีใบมีด บางหญ้าเดิมนะครับ แล้วก็สายสะพายแล้วก็ชุดเครื่องมือกระปุกผสมน้ำมันครับในราคา 3,800 รวมส่งครับสวัสดีครับ